สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whychannel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือทำไมเมื่อมีอาการปวดไหล่จึงควรฟังทางนี้ เวลาที่เราปวดไหล่เนี่ยบางทีเราก็คิดว่า มันก็ปกตินะใช้งานมัน มากมันก็ปวดอะไรแบบนี้นะครับ แต่ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่อาการปวดไหล่จากการใช้งานตามปกติ มันอาจเป็นอาการเริ่มต้นของโรคข้อไหล่ติดก็ได้ โดยเฉพาะ ถ้าคุณเป็นโรคเบาหวานอยู่ เป็นโรคอ้วนหรือมีน้ำหนักเกินอยู่ หรือเป็นโรคที่ทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายน้อย เช่นเป็นผู้ป่วยติดเตียง หรืออะไรก็ตามที่เราไม่ค่อยได้ขยับแขนขยับขาขยับร่างกาย หรือเคยมีเส้นเอ็นบริเวณไหล่ฉีกขาดนะครับ อาจจะเป็นอาการปวดไหล่ที่เป็นโรค ไหล่ติดก็ได้นะครับ ทีนี้ เรามารู้จัก โรคไหล่ติดกันก่อนนะครับ ระยะแรกเนี่ย มันจะมีอาการปวดไหล่ อย่างชัดเจนนะครับ จะปวดมากเมื่อขยับไหล่ แต่ยังขยับไปได้แต่ว่ามันปวด ซึ่งระยะนี้บางทีนาน 2-9 เดือนนะครับ แล้วก็จะเข้าไปสู่ระยะที่ 2 คือระยะของ การติดของไหล่ ซึ่งระยะที่2เนี่ย อาการปวดจะไม่ค่อยมีแล้ว แต่จะ เคลื่อนไหวข้อไหล่ไปได้ไม่สุด ทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะไปข้างหน้าข้างๆข้างหลังขึ้นบนเนี่ยมันจะติดไปหมดโดยที่อาการปวดก็ไม่ค่อยมีแล้ว แต่ไปไม่ได้ ซึ่งระยะนี้จะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีอาการปวดไหล่ ปวดมากเมื่อขยับไหล่ เป็นอยู่ 2-3 วันก็ไม่ดีขึ้น ควรจะไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์เนี่ยวินิจฉัยตรวจรักษาซะ ถ้าหากเป็นโรคข้อไหล่ติด และได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจะทำให้ ไม่ต้องทนลำบากกับการใช้ชีวิตประจำวันเนื่องจากขยับข้อไหล่ไปไม่ได้ตามที่ต้องการ ในอนาคตนะครับ ครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Whychannel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ